ครับสวัสดีมิตรรักนักเสี่ยงโชคทุกท่านทุกคนด้วยนะคะ อยู่กับชูก้า Sugar Rune ในช่องชูก้า Sugar Free จ้ะ วันนี้มาในเกม Way of Qilin นะจ๊ะ เป็นเกมเก่าสักนิดนึง แต่ก็อ่ะมาลองดูกันนะ มาดูตารางการจ่ายก่อนเลยนะจ๊ะ กับสัญลักษณ์ scatter เป็นตัวนี้นะ น้องวายเป็นตัวกิเลนนะจ๊ะ มีมีน้องคางคกทองด้วยหรือเปล่าเนี่ยอันไม่แน่ใจนะ feature หมุนฟรี scatter เข้าสี่ตัวค่ะ มีการสะสมคูณด้วยนะ เกมนี้สามารถซื้อ feature ได้ด้วยนะ โอเค ไม่เป็นการเสียเวลาเลย ไปลองที่ bet bet บาทขาดใจ สิบหมุนก่อนเลยแล้วกันค่ะ scatter ต้องเข้าสี่ตัวนะ ลงมาหน่อยสิ สักตัว ไม่มา เปลี่ยนเป็นสัญลักษณ์ Y แทนนะตะกี้ สวย แอดพกมาเก้าเก้าเก้านะจ๊ะวันนี้ สวย ศูนย์จุดสี่ เท่านั้นเอง โอ้โห สิบเต็มกระดานเลย วิถีแห่งกีเลนนะจ๊ะเกมนี้ เป็นเกมเก่าแล้วนะคะ แต่แอดเพิ่งเคยลองเล่นนะ อือฮึ สวยอยู่สิบไป น้องคางคก น้องคางคกทองเรียงแนวตั้งนะคะเมื่อกี้ เสียดาย เรามาลองซื้อฟีเจอร์กันไหม scatter ลงมา โอเค สี่ตัวไปลองหมุนฟรีกันเลย บวกหนึ่งบวกหนึ่ง คูณหนึ่ง หมุนฟรีแปด ตัวคูณเพิ่มคูณสองจ้ะ คูณเก้าไปแล้วนะคะ ดอกนี้ไม่มาไม่ได้แล้วนะ คูณสิบเอ็ด เหลือสองหมุนฟรีเท่านั้น คูณสิบสาม ยังไง ยังไง หมุนสุดท้ายหมดไปแล้วนะคะ น้องกิเลนจะให้เรามาเท่าไหร่ ห้าสิบสอง โอเค ยังได้เรื่อยๆนะคะ กับไม้สี่ซื้อฟีเจอร์ แต่เมื่อสักครู่เราซื้อไปเท่าไหร่เนี่ย สามร้อย โอ้โห ขาดทุนสิจ้างานนี้ ขออนุญาตปรับเบ็ดเล็กน้อยแล้วกันนะคะ สัญลักษณ์ scatter นะคะ เมื่อสักครู่สังเกตเห็นว่าจะเปลี่ยนเป็นสัญลักษณ์บวกหรือตัวคูณนะ จะคูณเป็นอัตรา คูณตัวหมุนแล้วให้เรา แล้วก็เป็นการคูณคะแนนให้เราด้วยนะ โอ้โห หมุนไปสิบหมุนเกลือหมดเลยนะคะพ่อแม่พี่น้อง วิธีแห่งกิเลนนี่จะให้โชคให้ลาภเราไหม ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ ขอเกมเข้ามาได้ในช่องคอมเมนต์นะ เดี๋ยวแอดมา จะทำตามคำขอนะจ๊ะ โอ้ โอ้ ยังไง ดอกนี้ยังไง ว้าว สวย น้องคางคกน่าจะมาอีกนะ เบ็ดเก้าแล้วกันนะคะงานนี้ สามสี่หมุนไว้เลย จะกินเกลือไหม กินเกลือหรือเปล่า ว้าว สวย โอ้โห เรือทองสวยมากนะคะ แต่ไม่มีแถวสอง โอ้ อนุญาตปรับเบ็ดเลยแล้วกันนะคะ หัวร้อน ยังไงดอกนี้ยังไง โอ้ไว้เข้าสองตัว วายกำลังมานะ <laughs> บอกวายกำลังมา แต่ไม่ลงมาเลย หมุนสุดท้ายมายี่สิบของเรา สวย ขออนุญาตปรับเบ็ดเพิ่มนะคะ น้องกีเลนจะกินเราหมดหรือเปล่าดอกนี้ ฟิลเตอร์เข้าสอง ลางสังหรณ์แอดรู้สึกว่าแอดจะได้กินเกลือนะคะ น้องกีเลนไม่ให้แอดเลย กีเตอร์ลงอีกตัว สวยๆ ไม่มา ไม่มาเลยเป็นไปได้ยังไงนี้ โอ้โหค่อนข้างเกลือ แต่ว่าไม่แต่ว่าไม่ให้เลยก็ไม่ใช่ให้มาแต่ให้น้อยนะ ค่อยๆมาค่อยๆมาดวงกำลังมาแล้วจ้ะ เงียบ อย่างเงียบอย่างนี้ใจไม่ดีโอ้ย เทสวย เจเตอร์ลงมาหน่อยเร็ว สิบแถวหนึ่งไม่มา โอ้ อย่างเงียบได้ไหมอ่ะว่าวรัวๆอย่างเงี้ย โอเคสวยจ้าถุงถุงเงินมาอีกเลิศ ว้าวดอกนี้สวย เหรียญแถวโอ้โหไม่มา เหรียญแถวสองลงมาสิเหรียญแถวสามไม่มา โอ้โห เคสวยจ้า ฟีเจอร์ไม่ไหวนะจ้าไม้นี้ ตอนนี้ปรับเบ็ดเลยแล้วกัน ไหนๆน้องก็เริ่มไหลละ ไม่มาเลย สิบแถวสามไม่มาโอ้โห วิถีแห่งกิเลน วิถีแห่งชูก้า ไม่มาเลยนะคะวันนี้แอดไม่มาเลยแอดไม่มีดวงหรอ จะทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่แนะนำไม่ทำตามย้ำอีกครั้งจะทำเพื่อความบันเทิงนะจ๊ะ ถ้าทำตามแล้วเป็นเหมือนแอดนี่อย่าทำเลย วิถีแห่งกิเลน กินเราไปหมดแล้วเนี่ย สองไม้สุดท้ายแล้วน้องวิถีแห่งกิเลน ยังไง ยังไง หมดไปนะจ๊ะกับ วิธีแห่งกิเลน ทำแอดกินเกลือเลยวันนี้ หมุนสุดท้าย โอ้โอ้โห ยังไง มันกลัวแอดจะเลิกค่ะทุกคน โอ้โหได้มาอีกหน่อยนึง ไม่แนะนำไม่ทำตามนะคะจะทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะใช้วิจารณญาณอย่างแรงกล้าในการรับชมด้วย วิธีแห่งกิเลนเล่นแอดแล้วตอนเนี้ย อ้าวไว้เข้าสองตัว อ้าวเป็นไปได้ ที่เหลืออยู่เจ็ดสิบ ดอกนี้เขาสวยอะ จะทำเพื่อความบันเทิงย้ำอีกครั้งจะทำเพื่อความบันเทิงนะคะตะกี้แอดเหลือเจ็ดสิบนะคะ ได้กลับมาเล็กน้อยถึงปานกลางนะคะอันว่าแอดขอตัวลาไปก่อนดีกว่านะคะก่อนที่มันจะกินแอดหมดนะคะ จะทำเพื่อความบันเทิงกดไลค์กดแชร์กดติดตามกำลังใจให้กันด้วยนะจ๊ะขอเกมไหนเข้ามา ทักมาได้เลยนะคอมเมนต์มาได้เลยนะโอเคสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีค่ะ